พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
In 400 meters, turn left.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม ทำคลิปขึ้นมาเพื่อจะรีวิวการเดินทางด้วยการ ใช้จักรยานยนต์เนี่ยขึ้นรถไฟนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะนำเสนอว่า เราสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้นะครับ สามารถที่จะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครไปยังปลายทางในทุกๆจังหวัดที่รถไฟของการรถไฟไปถึงเลยนะครับ ปัจจุบันนี้สถานีหัวลำโพงได้ปิดการ จราจรไปแล้วนะครับ เราใช้บริการของสถานีต้นทาง กรุงเทพอภิวัฒน์กันในวันนี้นะครับ ซึ่งได้รับความสะดวกสบายพอสมควร แต่ในคลิปเราเดินทางนะครับ โดยการเดินทางจากถนนพระราม 6 เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร แล้วก็จากตรงนี้นะครับ อยากให้ดูนะครับ เมื่อมาถึงตรงทางเข้าของสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยให้เราชิดขวาแล้วก็เลี้ยวไปทางขวาเลยนะครับ สังเกตป้ายแดงตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดจะตั้ง Google Map เนี่ยก็ขอให้ตั้งตรงบริเวณ ด้านหน้าของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ จากคลิปเนี่ยก็เข้ามาตามทางที่เห็นนี้นะครับ ตามถนนชิดขอบรั้วด้านในของสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในแยกแรกตามป้ายแดงที่มีลูกศรบ่งบอกนะครับ สังเกตว่าจะมีเต็นท์ขนาดใหญ่สีขาวอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งจะเป็นศูนย์ส่งรถแหละตอนนี้ผมขับเลยนะครับ ก็เลยเข้าไปถามทางกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้านใน
Hey everybody, my mom and dad made this new song called My Stupid Heart. I'm gonna play my brothers. Let's go! My stupid heart.
พี่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถตรงไหนครับ
Let you go.
เต็นท์ตรงนั้นเต็นท์ขาวอ่ะ เดี๋ยวนี้เหรอ
ครับผมเนี่ยเต็นท์ขาว
ตรงนี้นะขอบคุณครับ
Can't believe I haven't figured out by now. Every time I call you up, all you do is let me down. Should've known there's nothing better I could change. Every time we try to be friends, it always ends the same. But when I try to remember all the pain that we've been through, something in Says whatever, and it brings me back to you. My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. The one about you, so my stupid
หนองคาย
Too late, already on my way.
ตรงไหนดี
If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart, heart, heart.
ครับ
Okay, yes, okay. Yeah, then you can blame my stupid heart.
เอาเขาดราม่ากันนึกยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายหรอกเหรอ
Okay,
นึกว่าเปลี่ยนไปแล้ว
okay. Yeah, then you can blame my stupid.
เหลือแต่รถ ใช่ไหม
Every now and then I get inside of my head, try to leave your text on read, but I wind up here instead.
ได้ ครับ
Come on! Should've bit my tongue while we were still ahead. I always had to be right till we had nothing left. But when I try to remember all the pain that we
เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ใช่ไหม
ไปไหนส่งไปไหนครับ
หนองคายครับ
หนองคายเหรอ
ครูค่อยๆแกะกระเป๋าออกเลยลูกระวัง
พี่เดินทางไปด้วยเปล่า
ด้วย
ไปขบวนอะไรพี่ตัวพี่ไป
ไปก่อน1 ชั่วโมงครับไอ้ตู้นอนอ่ะไอ้ตู้นอน
ขบวน 25ขบวน25
25 25
โอเคมีเวลา
ครับผม แต่แกะได้เลยลูก แกะทั้งหมดเลย
ข้ามโขงไปเหรอครับไปเที่ยวไหนกันครับเนี่ย
โอ้ออกไปนู่นออกไปไซสมบูรณ์เวียงจันทร์ไซสมบูรณ์เมืองเฟืองวางเวียง ยาวหน่อย
อืม
ยาวหน่อย <laughs> ยาวหน่อย รับส่งจักรยานยนต์ สวัสดีครับ
ค่ะส่งไปไหนคะ
หนองคาย
หนองคายขอเอกสารรถมอเตอร์ไซค์กับบัตรประชาไปรับเองไหมคะคุณพี่
รับด้วยตัวเองผมเดินทางด้วยขบวน25ไปถึงก่อน1 ชั่วโมง
ค่ะขอเอกสารรถมอเตอร์ไซค์กับบัตรประชาชนค่ะ
เอาจริงแล้วเอาของปลอม
ตัวไหนก็ได้แค่ขอดูค่ะ
อ๋อขอดูเฉยๆ อันนี้ครับเป็นแค่เพียงการดูเอกสารไม่มีการเก็บไว้ เอาตั๋วก่อนเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นตั๋วคน
ค่ะ
อันนี้เป็นเอกสารรถทั้งสอง
คันนี้ใช้ป้าย 7858
ถูกต้อง
คันนี้ใช้8278
ใช่
จ้ะ
อันนี้คือบัตรของทั้งสองท่าน
พี่บอกตรงๆ
สำเนาทะเบียนรถบัตรประชาชนแล้ว
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ต้องคันไหนคนไหนไหมคะ
ก็ตั๋ว อ๋อไม่ต้องก็ได้มั้ง
ได้ค่ะถ้างั้นขออนุญาตใช้เป็นชื่อพี่คนเดียวเลยนะโอเคอันนี้เก็บได้เลย
ได้เพราะผมเป็นชื่อเจ้าของรถ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
คนนั้นเป็นลูกชาย
8 5
เดี๋ยว location ของสถานที่ที่ส่งเดี๋ยวผมจะส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีรถมาจอดเรียงรายอย่างเงี้ย อ๋อแล้วเขาก็เอาขึ้นสถานีตรงนี้เลยเหรอครับข้างหน้าเราเนี่ย
อันไหนคะที่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ด้านในนู้นค่ะ
ขึ้นไปทางไหนนู้น
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องเข้าวิ่งเข้าไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์อยู่ดีใช่ไหม
มันต้องขึ้นตรงนี้ขึ้นของขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นของทุกอย่างตรงนี้ก่อน
อ่า แล้วก็ลากไป
ใช่แล้วก็ลากไปรับคน
รับคน
ใช่ค่ะ
ก็ไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
เราก็เลยอ๋อถ้าเอารถเอาของไปกับคนมันก็เกะกะวุ่นวายตีกันเราก็เลยของมากองที่นี่ ขนของขึ้นก่อน
ค่ะ รบกวนขอเบอร์
รถเล็กรถใหญ่เอาขึ้นได้หมด
ได้ค่ะไม่จำกัดซีซีค่ะคุณ
<coughs> เอถามหน่อยสิถ้าจักรยานทำไง
จักรยานปั่นใช่ไหมคะ จักรยานปั่นต้องไปส่ง
เสือภูเขา
ต้องไปส่งที่ชุมทางบางซื่อค่ะ
อ้าว ไม่ใช่ที่นี่เหรอ
ที่นี่เฉพาะรถจักรยานยนต์ค่ะ
บางซื่อที่ผมไปมาเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เขามีวิธีขนส่งไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวอาจจะมีการเอาเข้ามารวมข้างในหมดค่ะเพราะว่าตรงนี้เพิ่งจะย้ายเข้ามาข้างในเหมือนกัน
แล้ว โอเค จักรยานต้องไปที่ชุมทางบางซื่อ
ใช่ค่ะ
<coughs> เดี๋ยวขอรวบรวมของแป๊บนึง อ๋อมีบริการรถรับส่ง
ครับผม
เยี่ยมเลย ผมกล่าวว่าผมจะต้องเดินอ้อมไกลแน่ ขอบคุณครับ อ๋อ การรถไฟมีบริการรับส่งด้วยนะครับผมไม่รู้มาก่อน อ่ะ สะพายไว้กับตัว กระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสอง สามสี่หมวก เครื่องเย็นพอดี คันนี้เลยปะ อ่ะไปผู้ไป คุณลุงเตรียมรถแล้ว หนูยังไม่ล็อกนี้ใช่ไหม
ได้ โอเค
อ่ะไป ขอบคุณมากครับหัวหน้า
ครับครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันสนุกครับ
ครับผม นี่ มีรถรับส่งสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วย คุณนั่งข้างหน้าเลย ขอบคุณครับพร้อมครับ
ก็ได้รับความสะดวกสบายนะครับ เจ้าหน้าที่พี่ๆเขาดีใจใจดีมากๆนะครับ แล้วก็บริการด้วยใจนะครับ ตอนนี้เรานั่งรถกอล์ฟของพี่ๆเดินทางกลับไปเขาจะไปส่งเราที่ตัวสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โดยผมจองตั๋วสำหรับตัวเองด้วยรถตู้นอนนะครับ ขบวนที่ 25 จากกรุงเทพถึงหนองคาย โดยเราจะไปไม่จำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องเดินทางไปพร้อมกับขบวนเดียวกันกับที่เราขนมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ เราอาจจะไปถึงก่อนหรือไปถึงที่หลังอย่างทริปที่ผมเดินทางเนี่ย ผมจะ เดินทางไปถึงก่อนมอเตอร์ไซค์เล็กน้อย จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ตู้ส่งเนี่ยนะครับ ก็เขารับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ ทุกขนาด ซีซี โดยจะมีวิธีการคิดค่าบริการตาม ขนาด ซีซี แล้วก็น้ำหนักของตัวรถนะครับ ตอนนี้ก็ดูเส้นทางย้อนหลังกลับไปนะครับ จะได้เห็นว่าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาทางไหน ก็บริการรถกอล์ฟที่ไปส่งเราที่ตัวสถานีนี้สะดวกสบายมากนะครับ ขนสัมภาระได้เยอะ แล้วก็ ไม่มีค่าบริการนะครับ พี่ๆใจดีมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ ประตู4ขอบคุณครับ
ก็เรียกว่าส่งกันถึงประตูทางเข้าเลยครับแนะนำให้ใช้เป็นประตูที่4นะครับเพราะว่าจะเป็น จุดที่ใกล้เคาน์เตอร์ที่เราจะซื้อตั๋วแล้วก็ สามารถเดินขึ้นรถไฟได้จากตรงนี้เลย ภายในสะดวกสบายนะครับอากาศเย็นนะครับเพราะเป็น อาคารปรับอากาศขนาดใหญ่ นั่งรอกันไปนะครับ
โอ้ หาที่วางของก่อน
ตรงนี้จะเป็นผมจะ ขอถ่ายเป็นตาราง ค่าขนส่งหรือว่าค่าระวางรถมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะอันนี้เป็นภาพของการผูกโยงภายในตู้สัมภาระนะครับ ผมขนส่ง มอเตอร์ไซค์ขนาด300 ซีซี 1คันแล้วก็230 ซีซี 1คัน ค่าเฉลี่ยของค่าบริการก็อยู่ในราว 1,500 บาทต่อคันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาดของ รถจักรยานยนต์ด้วยอันนี้เป็นภาพของตู้สัมภาระที่เราเดินทางนะครับเจ้าหน้าที่บริการดีครับท่าน ก็จะเข็นขึ้นให้ผูกให้เข็นลงให้นะครับ อันนี้เป็นตู้นอนที่เราใช้บริการกันอันนี้ก็เลยเป็นภาพของขากลับนะครับก็ส่งมอเตอร์ไซค์ที่สถานีปลายทางนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะขนมาลงตรงนี้ให้เหมือนกันพอดีเนี่ยนะฮะรถที่เอามาส่งเราก็กำลังขยับออกไป นะครับแต่ตรงนี้เราก็แสดงเอกสารใบสีเขียวนะครับรับรถแล้วก็สามารถขับขี่ออกไปได้เลยครับใช้เวลาสั้นมากๆนะครับไม่นานนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่ๆเดินทางกันโดย สวัสดิภาพนะครับขับขี่ด้วยความสนุก แล้วพบกันคลิปต่อไปขอบพระคุณมากๆครับ
ทันยังไงก็ต้องลองเก่าสองไฟไม่สบงดูแล้วคงจะปางตายสุดท้ายแล้วพระก็ตายอยู่ดี จบแล้วนิทานเรื่องนี้สอนเราให้ได้เข้าใจ ว่ารักก็เหมือนเปลวไฟที่ร้อนแรง หากเราไม่ได้เรียนรู้รักคนที่ไม่เข้าใจ ก็เหมือนเดินเข้ากองไฟอยู่ดี ท่านสวดเบาๆไม่ค่อยดังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
ถ้าหากอยากติดตามทริปสนุกๆของเราพ่อลูกนะครับ
ก้าวแรกเหยียบลงบนกองไฟหัวใจวันวัน
ในทริปนี้ก็จะเป็นทริปเที่ยวลาวนะครับ แขวงไซสมบูรณ์นะครับ
จะถอยก็คงไม่ทันยังไงก็ต้องลองก้าวสองไฟไม่สบงดูแล้วคงจะปางตายสุดท้ายแล้วพลาก็ตายอยู่ดี
ก็ฝาก ติดตามนะครับแล้วก็ ฝากให้กำลังใจเราด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ตั้งนะโมตัสสะและภะคะวะโตอุทาหรณ์สอนใจพวกที่ชอบโชว์คิดว่าแน่คิดว่าเจ๋งแล้วมึงเป็นใครอ่ะก็แค่คนธรรมดาที่เสือกห้าวเล่นเป็นกองไฟก็เหมือนคนรักงัดจะมองว่าฟุ้งฟิ้งแต่ถ้าไม่รักสุดท้ายยังไงก็โดนทิ้งก็ตอนเด็กๆแม่สอนสึกไม่เข้าใจโตมาเลยเจ็บช้ำทนทุกข์เพราะเล่นกับกองไฟไง กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าห้าว ก้าวแรกเหยียบลงบนกองไฟหัวใจวันวันจะถอยก็คงไม่ทันยังไงก็ต้องลองก้าวสองไฟไม่สบงดูแล้วคงจะปางตายสุดท้ายแล้วพลาก็ตายอยู่ดี สุดท้ายจึงได้เรียนรู้ทุกเรื่องไม่แน่นอนชีวิตไม่ใช่ละครไม่เคยจะง่ายได้หากเขาไม่รักอย่าฝืนก็แค่เดินมาเดียวได้สุดท้ายจะได้ไม่ตายมันปูเข็ม เพราะปาฏิหาริย์บางครั้งไม่เคยมีอยู่จริง เรื่องเธอกับฉันที่ไม่มีวันมีอยู่จริง